แบบฝึกหัด 2.6 หน้า 64 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ และตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ หรือจำนวนนับ ข้อที่ 2 ค่ะ ในวงเล็บนะคะ 2 เศษ2ส่วน 9 บวก 2 เศษ5ส่วน 6 หารด้วย 1 เศษ11ส่วน 24 ลบเศษ5ส่วน 12 วิธีทำค่ะ ในข้อนี้นะคะมีทั้งวงเล็บนะคะ การหารและการลบ เราจะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วหาผลหารและจึงนำมาลบกันนะคะ 2 เศษ2ส่วน 9 บวก 2 เศษ5ส่วน 6 หาร 1 เศษ11ส่วน 24 ลบเศษ5ส่วน 12 เท่ากับ ในวงเล็บค่ะ 2 เศษ2ส่วน 9 เท่ากับ 20 ส่วน 9 บวกด้วย 2 เศษ5ส่วน 6 เท่ากับ 17 ส่วน 6 หารด้วย 1 เศษ11ส่วน 24 เท่ากับ 35 ส่วน 24 ลบด้วยเศษ5ส่วน 12 เราจะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ โดยหาครณของ 9 กับ 6 ค่ะ นำ 3 มาหารนะคะ 3 3 9 3 2 6 ครณก็คือ 3 คูณ 3 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 9 คูณ 2 ได้ 18 นำ 2 มาคูณ 20 ส่วน 9 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วย 6 คูณ 3 ได้ 18 นำ 3 มาคูณ 17 ส่วน 6 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ หารด้วย 35 ส่วน 24 เหมือนเดิม ลบด้วย 5 ส่วน 12 ในวงเล็บนะคะ 20 คูณ 2 ได้ 40 9 คูณ 2 ได้ 18 17 คูณ 3 ได้ 51 6 คูณ 3 ได้ 18 หารด้วย 35 ส่วน 24 ลบ 5 ส่วน 12 ในวงเล็บค่ะ 40 บวก 51 ได้ 91 ส่วนด้วย 18 ต่อไปนะคะที่เหลือนะคะ หารด้วย 35 ส่วน 24 ลบ 5 ส่วน 12 ต่อไปค่ะ เหลือการหารและการลบ เราจะหาผลหารก่อนนะคะ เท่ากับ 91 ส่วน 18 เปลี่ยนหารให้เป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษนะคะ ก็จะเป็น 24 ส่วน 35 ลบด้วย 5 ส่วน 12 หาผลคูณก่อนนะคะ 91 คูณ 24 ส่วน 18 คูณ 35 ลบ 5 ส่วน 12 หาจำนวนที่ตัดทอนกันได้นะคะ 18 กับ 24 ตัดทอนได้นะคะ โดยนำ 6 มาหารนะคะ 6 3 18 6 4 24 91 กับ 35 ตัดทอนได้โดยนำ 7 มาหารนะคะ 7 5 35 7 1 7 7 3 21 ก็จะเหลือ 13 คูณ 4 ส่วนด้วย 3 คูณ 5 13 คูณ 4 ได้ 52 3 คูณ 5 ได้ 15 ได้เป็น 52 ส่วน 15 ลบด้วย 5 ส่วน 12 ต่อไปนะคะ เราก็จะหาครณของ 15 กับ 12 นำ 3 มาหารนะคะ 3 5 15 3 4 12 ครณนะคะก็คือ 3 คูณ 5 คูณ 4 5 คูณ 4 ได้ 20 20 คูณ 3 ได้ 60 ดังนั้นครณคือ 60 15 คูณ 4 ได้ 60 นำ 4 มาคูณ 52 ส่วน 15 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ลบด้วย 12 คูณ 5 ได้ 60 นำ 5 มาคูณ 5 ส่วน 12 ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 52 คูณ 4 นะคะ ได้เท่ากับ 208 15 คูณ 4 ได้ 60 ลบด้วย 5 คูณ 5 ได้ 25 12 คูณ 5 ได้ 60 ต่อไปนำตัวเศษมาลบกันนะคะ 208 ลบ 25 ได้เท่ากับ 183 ส่วน 60 183 ส่วน 60 เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ โดยนำ 3 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน 183 หาร 3 ได้ 61 60 หาร 3 ได้ 20 ก็จะได้เท่ากับ 61 ส่วน 20 ซึ่งเป็นเศษเกิน เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ 20 คูณ 3 ได้ 60 61 ลบ 60 เหลือ 1 ได้เป็น 3 เศษ 1 ส่วน 20 คำตอบนะคะก็คือ 3 เศษ 1 ส่วน 20